ตอนนั้นก็คือเริ่มที่ว่าสนามมวยนะครับ สนามมวยมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นที่แออัดนะครับนะ แล้วอยู่ด้วยกันนานๆ เป็นสถานที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการแพร่เชื้อ แล้วก็มาที่ทองหล่อนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นสถานที่ที่คนไปอยู่ร่วมกันเยอะๆ เป็นเวลานานๆ สถานที่ปิดไม่โล่งเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าโล่งอย่างเงี้ยมันก็โอกาสที่จะติดเชื้อมันก็จะน้อย
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน ยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป
इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं।
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผมเอง ว่าที่ร้อยตรีพุทธพรโตถาวรครับในนามของสมาคมเทคโนโลยีและทรัพยากรและส่งเสริมสวัสดิภาพสหกรณ์ครูครับในส่วนหนึ่งนะครับในรายการนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับที่ณโรงเรียนมัธยม วัดบึงทองหลางและโรงเรียนวัดบึงทองหลางครับซึ่งเป็นกิจกรรมกับชุมชนที่เชื่อมสานสัมพันธ์ในการต่อต้านโควิดครับ โดยหัวข้อในวันนี้นะครับเป็น อี พี หนึ่งนะครับเริ่มการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์อรรถพลแก้วสัมฤทธิ์ครับ
ครับก็สวัสดีผู้ รับฟังทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาบรรยายในวันนี้นะครับ ในส่วนของการส่งเสริมสุขภาพนะครับนะ ก็จริงๆแล้วการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยมัน เป็นสิ่งสำคัญนะครับนะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับนะมันก็จะมีการสร้างภูมิต้านทานภายในนะครับนะในเรื่องของการต้านโควิดเนี่ยนะครับนะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะถ้าเผื่อว่า ในข้อมูลนะครับนะในส่วนที่เราพบนะว่า ผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเรามักจะพบในกลุ่มที่เราเรียกว่า หกศูนย์แปด นะครับที่จะฟังกันเสมอนะครับเวลาสบคแถลงก็คือ หกศูนย์แปด หกศูนย์แปด ก็คือกลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังนะครับอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันนะครับโรคหัวใจนะครับหรือว่าโรคอื่นๆนะครับนะรวมทั้งผู้สูงอายุซึ่งบุคคลเหล่านี้นะครับถ้าไปดูในระบบของร่างกายเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วจะมีภูมิต้านทานโรคต่ำนะครับเนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับนั่นไม่ได้หมายความว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้จะไม่สามารถสร้างเสริมสุขภาพได้นะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะสร้างเสริมสุขภาพหรือส่งเสริมสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับภูมิต้านทานต่างๆนะครับนะก็จะสูงขึ้นนะครับจริงๆในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยมันวิธีการเนี่ยมันง่ายนะครับมันเป็นการดำเนินงานเนี่ยมันง่ายแต่ว่า ทำใจให้ทำเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่ามันเป็นการที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า พฤติกรรมนะครับนะฮะมันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเราเคยชินนะครับความเคยชินเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันยากทั้งๆที่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะปกติเราหนึ่งก็คือเรากินอาหารอยู่แล้วนะครับสองเราเคลื่อนไหวร่างกายอยู่แล้วนะครับสามนะครับเราไม่ถ้าเผื่อว่า อย่างอยู่ในวัดเนี่ยเราก็พยายามเลี่ยงอบายมุขอบายมุขคืออะไรนะครับก็คือพวก บุหรี่เหล้าขนาดนั้นเองนะครับสุดท้ายก็คือการดูแลสุขภาพตนเองก็คือในช่องปากก็คือการดูแลสุขภาพนะทั้งฟันและเหงือกแล้วก็ลิ้นของเรานะครับจริงๆมันก็มีอยู่เท่านี้นะครับนะแต่บางทีเราไม่ เราตามใจตัวเองนะครับนะเราก็เลยทำให้การ สร้างเสริมสุขภาพหรือภูมิต้านทานของเราเนี่ยไม่ไม่ดีนะครับจริงๆในส่วนของกรมอนามัยนะครับนะในการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเราไม่ได้เฉพาะในส่วนของส่งเสริมสุขภาพเรื่องของอาหารออกกำลังกายหรือว่าการดูแลสุขภาพอย่างเดียวสิ่งแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญที่เราจะเห็นได้ในยุคโควิดเห็นไหมฮะว่า ในส่วนของการที่ เราไปพบว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับถ้ามันมีผลต่อโควิดนะฮะถ้าเราจำได้นะครับว่าโควิดเนี่ยนะครับนะฮะตอนนั้นก็คือเริ่มที่ว่าสนามมวยนะครับสนามมวยมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นที่แออัดนะครับนะแล้วอยู่ด้วยกันนานๆเป็นสถานที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่ดีนะครับมันก็เลยทำให้เกิดการแพร่เชื้อ แล้วก็มาที่ทองหล่อนะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นสถานที่ที่คนไปอยู่ร่วมกันเยอะๆเป็นเวลานานๆสถานที่ปิดไม่โล่งเหมือนอย่างเงี้ยนะครับถ้าโล่งอย่างเงี้ยมันก็โอกาสที่จะติดเชื้อมันก็จะน้อยถ้าไปอยู่ที่สถานที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับนะนะหรือว่าในห้องน้ำห้องส้วมไม่ได้มีการดูแลที่ดีมันก็จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อนะครับนะหรือนะครับครั้งสุดท้ายนี่ล่าสุดก็อะไรนะเอกมัยนะครับที่อุบลนะครับที่เป็นข่าว ก็เป็นสถานที่ที่คล้ายๆกันนะนะแต่ถ้าเราดูว่าสถานที่ที่เปิดโล่งๆนะครับนะมักจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการที่จะเป็นคลัสเตอร์หรือว่าเป็นกลุ่มก้อนที่ติดนะอันนี้ก็เลยทำให้เรามองนะครับว่าในการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พฤติกรรมการกินอาหารอย่างเดียวสิ่งแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญนะครับนะการจัดทำ เอช ไอ นะครับหรือว่าที่การที่ทำให้คนติดเชื้อมาอยู่ในบ้านหรือว่าติดเชื้อไปอยู่ในชุมชนที่เราเรียกว่า ซี ไอ นะครับนะก็ต้องดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเสียนะครับเรื่องของขยะติดเชื้อเรื่องอะไรต่างๆมันก็เป็นการลดการแพร่กระจายเข้าสู่ชุมชนนะครับนั่นนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเรามาดูในส่วนของทั้งหมดเนี่ยนะครับนะมันก็เลยเรียกว่าการส่งสุขภาพเนี่ย ไม่ใช่ดูเฉพาะตัวบุคคลอย่างเดียวนะครับสิ่งแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญอันนี้ก็เกริ่นนำให้ให้ทราบนะครับคราวนี้เรามาลงในส่วนของการส่งเสริมสุขภาพจริงๆจริงๆนี่มันการส่งเสริมสุขภาพมันง่ายมากนะครับนะเราใช้คำว่าสามอ สองส หนึ่ง ฟ นะครับเป็นตัวหลักนะครับ สามอ นี่มันมีออะไรบ้างนะครับนะอแรกก็คือออาหารนะครับอที่สองก็คืออออกกำลังกายนะครับอที่สามก็คือออารมณ์นะครับบางคนบอกว่าอารมณ์นะไปทำอะไรอารมณ์ไปนั่งสมาธิอย่างเดียวเหรอมันไม่ใช่หรอกครับอารมณ์มันก็ต้องเป็นนะอารมณ์ที่มีอารมณ์ที่ดีนะครับนะ สองสอคืออะไรอย่างที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วนะครับในเรื่องของอบายมุขนะครับก็เรื่องของสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุราเห็นไหมฮะว่าถ้าเราฟังข่าวในเรื่องของโควิดเนี่ยเขาจะมักจะบอกว่า โควิดมันจะลงปอดฉะนั้นคนที่สูบบุหรี่นะครับหรือคนที่มีโรคเรื้อรังที่เมื่อกี้กล่าวแล้วอยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดก็คือโรคปอดเรื้อรังนะครับนะก็จะเป็นปัญหาทำให้เกิดการติดเชื้อของโควิดได้ง่ายนะครับนะเพราะสุรามันสูบบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคพวกนี้นะครับเพราะว่า ปอดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกตินะเวลาเชื้อลงปอดเนี่ยมันก็จะลงได้เร็วกว่าคนปกตินะครับอันนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนสุราเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่เราอยู่แล้วว่าการดื่มสุรามากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบตับนะฮะก็เสียไปนะครับนะเพราะมันจะมีการฟอกอ่าเขาเรียกว่าสารพิษอยู่ตลอดเวลานะครับที่เราชอบเรียกว่าเป็นโรคตับแข็งอะไรพวกนี้นะครับพอกินเยอะๆเข้าเนี่ยครับมันระบบภูมิต้านทานเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะครับนะครับหรือว่าพวกนี้เนี่ยเวลานั้นก็ระบบนะครับพอกินไปนานๆระบบสมองระบบอะไรก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นตับแข็งเนี่ยครับถ้าเราจะเห็นว่าบางคนที่เป็นตับแข็งว่าท้องก็จะโตนั่นเกิดจากการมีการอุดตันนะครับของเส้นเลือดแล้วก็มีน้ำในช่องท้องเยอะนะครับพวกนี้ภูมิต้านทานต่ำหมดนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ว่าทำไมถึง มีการติดเชื้อได้นะครับส่วนฝึงฟอนะครับนะฟอก็คือการทำความสะอาดฟันนะครับ จริงๆแล้วฟันเนี่ยมันก็ต้องรวมทั้งเหงือกแล้วก็รวมทั้งลิ้นด้วยนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ย หนึ่งฟอเนี่ยเราจะทำถ้าจำง่ายๆเนี่ยไอ้ฟอเนี่ยเรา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 ใช้คำว่าสองสองสองนะครับนะ เป็นรหัส <laughs> สองสองสองนะครับสองนะครับคืออะไรนะครับสองแรกก็สองแรกก็ข้อสองอ่าสองอันแรกก็คือเรื่องของการแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งซึ่งเราเรียนมาตั้งแต่เด็กนะครับถ้าต้องเรียนสุขศึกษาหรือว่าอะไรจนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะต้องบอกว่าแปรงฟันสองครั้งเช้ากับก่อนนอนนะครับนะสิ่งที่สำคัญคือก่อนนอนนะครับนะอันนี้ต้องย้ำนะว่าการแปรงฟันก่อนนอนนี่สำคัญมากเพราะว่า เรานอนเนี่ย หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับถ้าเราไม่แปรงฟันเนี่ยพอเรากินข้าวปุ๊บเนี่ย หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยนอนอยู่เนี่ยปากมันก็หุบน้ำลายก็ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากแล้วก็เศษอาหารต่างๆที่เป็นตัวแหล่งเพาะเชื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ภายในนะครับนะมันก็จะทำให้ทั้ง หกเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยเชื้อแบคทีเรียก็เยอะแล้วเชื้อแบคทีเรียมันก็จะผลิตสารบางตัวทำให้ฟันผุ นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเหงือกอักเสบตามมานะครับแล้วก็ ฟันผุแล้วก็ฟันนะครับก็ไม่สามารถที่จะใช้ในการ บดเคี้ยวอาหารได้ถ้าทุกคนเคยปวดฟันจะรู้เลยว่ามันทรมานนะครับเรายังไม่ต้องถอนฟันหรอกนะครับแค่ปวดฟันอย่างเดียวเนี่ยเวลาเคี้ยวอะไรหรือแม้แต่แค่เสียวฟันเงี้ยโอ้ก็จะกินอะไรก็ลำบากแล้วนะครับนะกินอะไรเย็นๆนะครับก็ลำบากหรือแม้แต่กินอะไรเปรี้ยวๆก็จะเสียวฟันจี๊ดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการดูแลนะครับนะ ก็จะเน้นนะครับนะสองฮะสองเวลาเช้ากับก่อนนอนนะครับโดยเฉพาะก่อนนอนนี่สำคัญจริงๆนะครับอันนี้เป็นอะไรที่มานะครับว่าทำไมถึงถึงถึงบอกว่าการแปรงฟันก่อนนอนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับนะฮะอ่าสองที่สองก็คือ ทำไมเราจะต้องแปรงนาน นานกี่นาทีปกติแปรงนานกันกี่นาทีฮะ นับไหม <laughs> บางคนแปรงจิ๊กจิ๊กจิ๊กเสร็จนะครับถือว่าแปรงแล้วบ้วนปากนะฮะ อันนี้จริงๆแล้วเขาต้องบอกว่าอย่างน้อยสองนาทีไอ้สองที่สองนะครับนะนะครับสองนาทีทำไมต้องสองนาทีเพราะว่าเราต้องการฟลูออไรด์ใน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 ยาสีฟันนะครับอันนี้ถ้าเราแปรงน้อยกว่าสองนาทีเนี่ยไอ้ฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันเนี่ยมันยังไม่ทันไปเคลือบเลยนะครับเราก็ยึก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 เสร็จแล้วก็บ้วนปากแล้วนะครับมันก็เสียเงินเปล่าๆพูดง่ายๆเสียเงินเปล่าๆก็คือเสียเงินเปล่าๆคือเสียอะไรเสียค่ายาสีฟันนั่นแหละนะครับเพราะปกติยาสีฟันเนี่ยที่เราบอกว่ายาสีฟันต้องมีผสมฟลูออไรด์นะครับนะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะผสมหมดแล้วล่ะเมื่อก่อนมันจะมีบางยี่ห้อนะครับนะไม่ผสมฟลูออไรด์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็พยายาม จะให้ให้ให้มีการผสมฟลูออไรด์ในทุกทุกอันนะครับฟลูออไรด์เนี่ยจะเป็นตัวเคลือบนะครับเคลือบฟันนะครับเพื่อจะป้องกันเมื่อกี้ที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ยป้องกันไม่ให้แบคทีเรียหรืออะไรเนี่ยนะครับนะเข้าไปทำลายในส่วนของฟันมันก็จะไม่เกิดฟันผุ เพราะนั้นถ้าเราแปรงฟันน้อยกว่าสองนาทีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับนะฟลูออไรด์มันยังไม่ทันเคลือบเลยนะครับเราก็ไปบ้วนทิ้งแล้วมันก็เลยมีประเด็นนะครับว่า แปรงแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะฮะปกติเดี๋ยวนี้เราก็จะจะจะบอกว่าให้แปรงโดยใช้น้ำให้น้อยที่สุดเพราะว่าเราต้องการฟลูออไรด์จาก จากนั้นบางคนเอ่อเขาเรียกอะไรฮะไปจุ่มน้ำแล้วก็บ้วนน้ำอีกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆวิธีแปรงมันมันก็อาจจะ ใช้ใช้น้ำน้อยหน่อยเพื่อให้ให้ฟลูออไรด์มันอยู่ในช่องปากได้นานหน่อยนะครับอันนี้นึกถึงอย่างเงี้ยนะครับว่าเออบางคนก็สมัยถ้าเราเด็กๆเราก็จะสอนว่าถ้าสองนาทีนับยังไงก็แปรงไปก็ร้องเพลงชาติไปจบเพลงชาติแต่อย่าอย่าร้องเร็วนะครับร้องช้าๆนะครับมันก็เกือบจะสองนาทีนะครับนะอันนี้สอนเด็กๆนะครับแต่ผู้ใหญ่ก็คงไม่เป็นไรคงจะรู้ว่าจะสองนาทีนะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าหลังสองชั่วโมงแล้วเราไปกินนู่นกินนี่อีกไอ้ฟลูออไรด์ที่มันเคลือบอยู่มันก็หลุดหมดนะครับนะนะตรงนี้มันก็เลยทำให้ ไม่มีประโยชน์นะครับนะฮะแต่ตรงนี้มันมีมันมันอันนี้เราจะได้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องแปรงนะครับสองครั้งสองเวลานะครับแล้วก็สองนาทีแล้วก็สองชั่วโมงหลังกินอาหารไม่ควรจะแปรงอ่าอ่าสองชั่วโมงหลังแปรงฟันไม่ควรจะกินอาหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของที่เราเรียกว่าง่ายๆก่อนนะครับนะฮะนะอาหารนะครับนะฮะตอนนี้ก็ สูบบุหรี่กับสุราแล้วก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องของการในนี้มันไม่ดีนะฮะหนึ่งฟอก็เมื่อกี้อธิบายไปหมดแล้วนะครับอันนี้มาดูอนะครับนะฮะอออ สองอสามไอ้สามออแรกคือออาหารทุกคนก็บอกโอ้ยมันก็กินมาตั้งแต่เกิดนะครับนะเกิดมาก็กินอาหารกินอะไรละนะฉันก็กินอย่างนี้ของฉันนะอ่ากินไปนะครับนะกิน ก็กินเป็นปกติอย่างเงี้ยนะครับอ่าทำไมจะต้องมาเรียนรู้อะไรกันเยอะแยะนะฮะ ทำไมเราถึงต้องต้องเน้นตรงนี้เพราะว่า
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามการเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป
ඉදම් ඛෝපන භික්ඛවේ දුක්ඛම් අරිය සත්‍යම්.